สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam และเฟซบุ๊กวันนี้เรามาดูสภาพของคนที่เล่นอีตัว Zii Fon กัน
โอ้ยอีนี่ก็ตัวบ้า
<laughs> ดูท่าเล่นนางฟินท่าท่าเล่นของนางฟินมาก
โอ้ยตัวนี้ไม่ดี เดินไม่ได้เลย
มันเป็นอะไรเม่
แล้วเบกบาร์ก็กระโดดไม่ได้อีโด
<laughs> เล่นไปจมเล่นไปเล่นไปบนบนบนไป แต่แต่ดูแต่ดูตัว ตัวนางนะ เออนะดู ดูดูตัวนาง ดูท่ารวมปืนนาง อืม นางโหดใช้ได้ไปนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
มึงดูสเปคบาร์ก็กระโดดไม่ได้ ได้ยาว
บ๊ายบาย